สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมทีเด็ดโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมครับผม วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์มวยศึกมวยดีวิถีไทย ทาง GMM ยี่สิบห้า บูอารีนาแพร่กษาพร้อมชี้แนวทางมวยน่าลุ้นน่าเชียร์ จากผมทีเด็ดโจ๊กเกอร์ เอาไว้ไปเป็นข้อมูลประกอบการสู้ศึกครับผม ฟังไว้ไม่เสียหายอะไร ฟังแล้วไม่เสียเปรียบใครแน่นอนครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง มวยแพ้ชนะผมไม่รู้ขึ้นอยู่กับนักมวยสู้กันบนเวทีครับผม ผมวิพากษ์วิจารณ์ไปตามข้อมูลที่ผมมีครับ อยู่ตัวดีมีราคาบังก็อย่าลืมแต่งตัวบังกินกันด้วยนะครับ ไปกันแบบรวดเร็วเลยครับวันนี้ครับ มวยรักมวยชอบตัวที่หนึ่ง วันชนะสอพงษ์อมร ตัวที่สอง ขุนพลเอกเบิ้มภูดิน แต่ผมไม่เน้นนะครับผู้สองครับ ตัวที่สามก้องนภาต้นเจริญขนส่ง หรือต้นนภาสิทธิ์อขวัญชัย ตัวที่สี่ สายฟ้า ต้นเจริญขนส่ง ไปฟังรายละเอียดและเหตุผลกันเลยครับ ว่าทำไมผมถึงรักถึงชอบครับ เอาไว้ไปเป็นข้อมูลครับผม คู่ที่หนึ่งวันชนะสอพงษ์อมรเป็นมวยครบเครื่องอาวุธหนักแรงหมัดศอกคมใช้ได้ เข่าในล็อกรัดมัดตี ประเภทเดินเตะเดินต่อย จับติดล็อกรัดมัดตี มีหมัดศอกที่ออกได้ดี และรุนแรง แต่จะเป็นประเภทแรงปลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ท้ายๆมียุบมีย่นให้เห็นตลอด ฟอร์มหลังมี ชนะน็อกพรพยัคฆ์สอภูมิพัฒน์แพ้น็อกเมืองทรัพย์ศูนย์กีฬานาไม้ไผ่ ส่วนคู่ชกเพชรเดชพงษ์เหน่งทรัพย์ใหญ่ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น วงในล็อกรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจดีใช้ได้ วงนอกมีแข้งเสริมที่ออกได้ดี แต่อาวุธไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ คู่นี้ผมชี้ไปที่วันชนะสอพงษ์อมรเข้าก่อนเห็นตัวก่อน อย่าตกใจ ยังไงก็มีราคาแต่งตัวบังกินแน่นอน ต้นต้นลุ้นกดนอกนับก่อน ปลายปลายค่อยขยับขยาย เพราะแรงปลายเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปกันต่อที่คู่ที่สองกันเลย คู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างขุนพลเอกเบิ้มภูดิน หรือขุนพลเอกชอชาวลิตพบกับเพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์หรือเพชรพิฆาต เคซ่ายิม คู่นี้มาเสริมแทนทั้งคู่ ไปดูที่ทางด้านขุนพลเอกกันก่อนเลย ขุนพลเอกเบิ้มภูดิน เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง วงนอกมีแข้งที่ออกได้ดี ส่วนวงในล็อกรัดมัดตีขวางหน้าตีแข็งแรงแข็งแกร่ง หัวจิตหัวใจใช้ได้ ฟอร์มหลังมือชนะคมสอนราชานนท์ส่วนคู่ชก เพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องหมัดศอกคมใช้ได้เข่าในมีล็อกรัดมัดตีสู้ ฟอร์มหลังมี แพ้คะแนนดาวกอกัมปนาท คู่นี้ผมชี้ไปที่ขุนพลเอกชอชาวลิตหรือขุนพลเอกเบิ้มภูดินแต่ผมไม่เน้นนะครับคู่นี้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สามกันเลยคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างชีต้าชอโชคอำนวยพบกับก้องนภาต้นเจริญขนส่ง คู่นี้เป็นมวยแก้มือซึ่งชีต้าชอโชคอำนวยเคยชนะมา แบบว่าสนุกพลิกไปพลิกมา ไปดูกันที่ทางด้านชีต้าก่อนเลยชีต้าชอโชคอำนวยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงใช้ได้วงนอกมีแข้งที่ออกได้ดีและรุนแรงวงในมีล็อกรัดมัดตีแทงลึกแทงเจ็บแต่เป็นประเภทแรงปลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท้ายๆมีออกอาการแผ่วตลอด และไม่ชอบหมัดศอกเท่าไหร่ ส่วนคู่ชก ก้องนภาต้นเจริญขนส่ง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงหมัดศอกคมเกมเดินมีเตะขาเจาะยางต่อยหมัดที่ออกได้ดีและหนักหน่วง เกมตั้งรับมีดักเตะดักต่อยฟันศอกที่ออกได้ดี เป็นมวยที่หมัดศอกอันตรายมาก ส่วนมากจะชอบสู้ที่วงนอกซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยชอบเข่าในสักเท่าไหร่ถ้าโดนแทงยัดไส้จะออกอาการถอดหัวให้เห็นทันที คู่นี้ผมชี้ไปที่ ก้องนภาต้นเจริญขนส่งเป็นมวยน่าลุ้นน่าเชียร์ครับ ผมมองว่า สภาพร่างกายช่วงนี้ดีกว่า เคยแพ้มาก็จริงแต่สภาพร่างกายช่วงนี้กับช่วงนั้นมันคนละเรื่องกันครับ ช่วงนี้ร่างกายเรากำลังเข้าที่เข้าทาง ส่วนร่างกายของตรงข้าม ผมมองว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดนไม่ค่อยได้เลยครับคู่นี้จัดไปครับก้องนภา ต้นเจริญขนส่งครับผมอย่าตกใจจัดไปเลย ไปต่อกันที่คู่ที่สี่กันเลยครับคู่ที่สี่เป็นการพบกันระหว่างก้าวหน้ากอบรรลือศักดิ์พบกับสายฟ้าต้นเจริญขนส่ง เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์คู่นี้สายฟ้ามาแทนนะครับ คู่นี้ผมชี้ไปที่สายฟ้าต้นเจริญขนส่ง จัดไปครับอย่าคิดมากหัวล้านเปล่าๆครับผม อย่าตกใจได้เปรียบเวทน้ำหนัก วันนี้ต้องขอโทษขออภัยจริงๆครับ ให้ข้อมูลไม่ครบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็จัดไปเถอะครับผมเช็คมาแล้วครับแต่วันนี้ผมรีบจริงๆครับ ไปกันที่มวยรักมวยชอบสามตัวเลยครับ ตัวที่หนึ่งผมชอบไปที่วันชนะสพงษ์อมรเข้าก่อนเห็นตัวก่อน ตัวที่สองก้องนภาต้นเจริญขนส่ง เข้าก่อนเห็นตัวก่อน ตัวที่สามสายฟ้าต้นเจริญขนส่ง จัดไปครับสามตัวจากผมครับทีเด็ดโจ๊กเกอร์ ส่วนมวยของแถมอีกหนึ่งตัว ขุนพลเอกเบิ้มภูดินครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เข้าตัวถูกอย่าลืมแต่งตัวบางกินกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ คู่มวยอันตรายพอสมควรครับ แฟนมวยไม่ได้อยู่ในสนามด้วยครับ เดิมทีก็ฟังผมไม่ค่อยรู้รู้เรื่องอยู่แล้ววันนี้ยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่ต้องขอโทษขออภัยนะครับ แต่มวยที่ผมให้ไปผมเช็คแล้วครับผม